สวัสดีครับ เกษตรกร YouTube ผมเป็นเกษตรกร YouTube คนหนึ่งนะครับ ที่ค้นหาข้อมูลภายใน YouTube ทั้งในและต่างประเทศ ได้เทคนิคใหม่ๆ หาความรู้ไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราว่างงาน ทีนี้ผมอยากจะมานำเสนอและจะมารีวิวให้ดูเกี่ยวกับคนที่สนใจทำเห็ดด้วยวัสดุฟางข้าว สูตรแบบไม่นึ่งนะครับ สำหรับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่สนใจอยากจะเพาะเห็ดไปกินเองที่บ้าน ใช้งานเวลาว่างให้เป็นงานอดิเรก เพราะว่าเห็ดจากฟางข้าวเนี่ยมันมีรสชาติที่ดี ต่างมีรสชาติที่แตกต่างจากก้อนขี้เลื่อย ก็อยากจะนำเสนอท่านใดที่พอมีฟางสักก้อนหนึ่ง จากเทคนิคหลายๆอย่างที่ผมดูใน YouTube นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแขวนก้อน ใช้ถุง 8 นิ้ว แล้วก็พี่น้อง FC หลักจาก Lazada เลยครับผม ผมจะเน้นทำเป็นถุงยาวๆ มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่เล็กๆ เล็กกว่านี้คือมันมี 6 นิ้ว มันมี 7 นิ้ว ผมเลือกที่ 8 นิ้ว เพราะว่ามันกรอกง่าย แล้วมีความเหนียว มันเป็นถุงใส่ผัก หาดูได้ที่ Lazada เลยครับ ผมได้มาจาก Lazada แล้วก็อยากจะนำเสนอ มีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เชื้อมันเดิน เชื้อตอนนี้ผมใช้อยู่ 2 ตัวคือเชื้อจากไม้เชื้อแท่งจากลูกชิ้น เชื้อนี่ผมก็ไม่ได้ทำเองนะ ผมซื้อมาเพราะไม่มีเวลาว่าง ผมเกษตรกรมีงานประจำเหมือนกัน แล้วก็เป็นเชื้อขวดโซดาธรรมดานี่แหละครับที่ซื้อ พอดีที่นี่โคราชเขามีร้านใหญ่ขาย ราคาไม่แพง รวมค่าน้ำมันแล้วตกก็อยู่ประมาณขวดละ 60 บาท 10 บาท แต่ถ้าพี่น้องคนไหนซื้อที่ออนไลน์ก็ผมว่าน่าจะตกอยู่ประมาณสัก 15 บาท เพราะ 1 ขวด 1 ถุงเนี่ยมันได้ใช้เชื้อประมาณ 1 ขวด เป็นเสนอทางเลือกนะครับ ดีทั้ง 2 ตัว ท่านใดสะดวกที่ใช้เป็นขวดสไตล์ขวดโซดาก็ใช้ไป ราคาก็ตามนั้นเลย ใครสะดวกที่เป็นใช้เชื้อแท่งก็ใช้ไปครับ เอาตามสะดวกเลยครับ แต่สาระสำคัญวันนี้ก็คือนี่ผมตั้งใจจะนำเสนอเรื่องความชื้นในฟางข้าว ซึ่งเป็นปัจจัยหลัก ผมทำมาหลายรุ่นแล้วมีปัญหามาตลอด เกษตรกร YouTube ดูแล้วต้องทำครับ ทำแล้วมันจะเจอปัญหาครับ มันไม่สวยหรูเหมือนใน YouTube นะครับ ผมจะเน้นเป็นเรื่องๆไป ส่วน จุดแรกที่จะเห็นนี่คือจะเห็นว่ามันมี3กลุ่มครับนี่กลุ่ม1กลุ่ม2และกลุ่ม3วัสดุที่ผมทดลองทำส่วนใหญ่จะเป็นฟางข้าว มี3ตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฟางข้าว แล้วก็มีใบไม้แห้ง แล้วก็มีกิ่งไม้แห้ง อันนี้เพิ่งทำเมื่อวาน เพราะว่าผมอยากจะเอามันเป็นวัสดุปลูกหรือเป็นปุ๋ยต่อไปด้วย แต่หลักๆใจสำคัญผมจะเน้นในส่วนของฟางข้าวเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นของแถมไป ทีนี้วันนี้ต้องการอยากจะนำเสนอเรื่อง ความชื้นในฟางข้าวครับนี่ สภาพนี้บอกเลยครับนี่ ผมว่าเชื้อตายแน่นอน ทำมาหลายวันแล้ว วันนี้ตั้งแต่วันที่29อันนี้ก็วันที่6 ธันวาเลยวันพ่อมาแล้ว สภาพความชื้นสูง อันนี้ความชื้นกลาง และสภาพที่เห็นพวกข้างหลังนี่คือความชื้นน้อย ผมจะมาแนะนำและมาแลกเปลี่ยนความรู้กันกับเพื่อนๆนะครับ ผมไม่ใช่ เกษตรกรมืออาชีพแต่เป็นเกษตรกรยามว่างและงานอดิเรกทำเพราะใจรัก อย่างนี้ก็ตายครับผมเน่า ความชื้นสูง มันลามดีอยู่ประมาณสัก3 วัน 4 วันแรก หลังๆมามันจะเริ่มหยุดเดิน ความชื้นในฟางมันสูง ตัวนี้มันเป็นชื้นกลางนะครับ สภาพของมันระดับความห่างของเชื้อ ประมาณ10 เซน1ก้อนเนี่ยใช้1ขวดโซดา โดยประมาณ ท่านจะเห็นว่าเชื้อมันไม่น็อก แล้วมันจะมีฝ้าขาวๆขึ้นอย่างนี้ครับ ระดับการต่อชั้นของมัน มันจะต่อชั้นกัน อย่างเงี้ยมีโอกาสรอด อันนี้ไอ้นั่นทำที่29นะครับนี่ มันทำวันที่18พฤศจิกา อันนี้28พฤศจิกา อย่างนี้มีโอกาสรอดนี่คือเชื้อกลาง นี่เชื้อ ความชื้นน้อยนี่ความชื้นน้อยนี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนเทคนิคไอ้คำว่าความชื้นมากชื้นน้อยเนี่ยจะดูยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตลงเป็นคลิปดูอีกทีนึงเพราะมันมีเทคนิคอยู่ว่าผมแบ่งเป็น2อย่างคือ สำหรับคนที่มีเครื่องมือ อุปกรณ์ มันจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ มีเวลาน้อยนี่มันจะต้องทำอีกแบบนึง คนที่มีเครื่องมืออุปกรณ์เยอะ ก็จะทำอีกแบบนึง นะครับแต่โดยหลักการแล้วความชื้นต้องดูให้ได้ และไอ้ความชื้นดูให้ได้นี่ดูยังไง เพราะต่อให้เชื้อดีขนาดไหนท่านมี สารแช่อะไรดีขนาดไหนแต่ว่าความชื้นไม่ได้ครับบอกเลยจบ เพราะผมทำมาหลายรอบแล้ว จากนี้มันจะเป็นโรงบ่มเดี๋ยวต่อไปมันก็จะไปอยู่ในโรงเพาะอีก ช่วงนี้ก็หน้าหนาวอากาศเย็นครับ ช่วงนี้โคราชอากาศเย็นถึงฤดูหนาวอยู่ช่วงนี้ อันนี้มันเป็นไม้กระถิน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ผมอยากจะตัดเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันเสียหมดแล้วนะครับนี่ เชื้อมันน็อกครับนี่ เห็นไหมครับมันจะลามแค่ขาวๆนี่แล้วตรงนี้ก็ไม่ลามนะครับ เพราะว่าน็อกเตรียมตัวไปทำปุ๋ยครับผม ถ้าดูแล้ว YouTube ดูแล้วต้องทำแล้วมันจะเจอปัญหาครับ มันจะไม่สวยหรูเหมือนใน YouTube แน่นอน และปัญหานี่ผมจะเอามาตีแผ่เป็นเรื่องๆเรื่องๆไปว่าผมเจอปัญหาอะไรบ้าง ท่านใดที่ มีคอมเมนต์ ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมถือว่าสูตรผมนี่มันไม่ได้ ถูกต้อง 100% แต่มันถูกต้องสำหรับผมเพราะว่าผมสะดวกทำแบบนี้ พี่น้องท่านใดสะดวกแบบไหนก็ทำเลยนะครับ ผมเน้นด้วยความพอเพียงทำด้วยความสนุก ส่วนนี้ตะขอนี่ ผมก็ใช้ลวดซี่จักรยานเก่าๆมาดัดเอา แล้วก็แขวนสะดวกแขวนครับ อันนี้มันก็จะเป็น ประตูเก่า ที่หน้าบ้านที่เลื้อรั้วออกไปแล้ว ช่วงนี้อากาศเย็น ก็ จะว่าอะไรต่อ วันนี้อยากจะมาดูนี่ครับเนี่ยดูเห็นนะครับเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเป็นฝ้าขาวๆเนี่ยมันจะลามถึงกันหมด ข้อเสียของสายไม่นึ่งก็คือมันจะใช้เชื้อ เห็ดเยอะ เชื้อเห็ดเยอะก็คือต้นทุนเยอะ บางท่านสะดวกสายนึ่ง สายนึ่งก็เขาจะใส่แค่เฉพาะหัวมันก็ใช้เชื้อน้อยแต่ท่านก็ต้องไปเปลืองแก๊ส เปลืองผ้าใบเปลืองการระบบการอบไอน้ำทำน้อยก็เปลืองน้อยทำมากก็เปลืองมากครับ สำหรับคนที่ไม่นึ่งนะครับ มันเป็นเหมือนทางเลือก วันนี้ผมอยากจะให้ดูว่า ถ้าเราดูเรื่องความชื้นในฟางข้าว ระหว่างที่เราเตรียมการแช่ฟางเรียบร้อยแล้วน่ะ ถ้าความชื้นมากอ่ะมีปัญหาแน่นอน ความชื้นเท่าไหร่ที่พอดี นั่นแหละ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ผมมีเวลาผมจะทำให้ดู ผมเผยแพร่แน่นอน เอาไว้เป็นทางเลือก เอาไว้กินในครัวเรือน ทำยังไงมันจะได้เป็นความชื้นที่พอเหมาะ ดูยังไง สัมผัสยังไง มีเทคนิคยังไง อันนี้เทคนิคส่วนตัวผมนะครับ ก็รวบรวมมาจากใน YouTube หรอครับ แล้วก็ทำแล้วก็เจอปัญหา เจอปัญหาแล้วก็ปรับแก้ไปเรื่อยครับ เพราะใน YouTube นี่ข้อดีของ YouTube ก็คือมันเห็นเยอะ เทคนิคต่างประเทศ เทคนิคของบรรดาแม่บ้านเมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอกคนไทย เขาทำแบบนี้ ของอินเดียเขาทำแบบนี้ ของคนไทยเราเอง พี่น้องเราทำแบบนี้ แล้วสรุปแล้วหลายๆอย่างมาแล้วตัวเราเองมีเวลามีปัจจัยที่แตกต่างจากเขาและแตกต่างจากคนอื่นตัวผมเอง ผมมีงานประจำเลิกงานค่ำผมจะทำยังไงให้มันได้เหมือนกัน แต่วันนี้อยากเน้นย้ำว่าเรื่องความชื้นในฟางครับ เป็นปัจจัยแรกเลยที่เราจะต้องคำนึงถึงนี่ทำให้ดีขนาดไหนความชื้นสูงนี่ครับ เรียบร้อยครับตายครับ กลุ่มนี้ตายหมด เตรียมตัวทำปุ๋ยครับผม นู่นยิ่งไอ้ก้อนข้างในยังดำเลย เห็นไหมครับ มันจะขาวๆแต่ข้างล่างนะ ข้างบนเชื้อนั่นเรียบร้อยหมดเลยครับ นี่กลุ่มนี้ชื้นมาก เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปดูกันว่าความชื้นพอดีเป็นยังไง การแช่ฟางผมก็ใช้ถังครับถังนี้ซื้อทีเดียวครับผม 40 แกลลอนก็100 กว่าลิตร เกือบ150 ลิตร แล้วก็ใช้ถุงตะข่ายแบบนี้ครับผมนี่ อันนี้คือฟางแห้งที่ท่านเห็นอยู่ในกองเมื่อกี้เอามาปั่นก่อน แล้วก็มาใส่ถุงแบบนี้ นี่คือถุง อันนี้ก็ถุงลาซาด้าครับ ถุงมันจะมีรู เมื่อก่อนใช้ถุงปุ๋ย ผมมองว่าถุงปุ๋ยดี ดีคือถูกหาซื้อง่าย แต่ว่ามันเป็นผิวสัมผัสที่ปิด นี่ครับนี่ การระบายความชื้นเนี่ย มันจะระบายความชื้นได้ไม่ดี โดยปัจจัยสำคัญคือเราจะต้องการระบายความชื้นครับผม นี่แช่น้ำหมักธรรมดาครับ บวกกับกากน้ำตาลไว้เกษตรกรลดต้นทุนครับ เคยใช้หลายๆตัวแล้วราคามันสูง สุดท้ายแล้วมันก็ไปตกที่ต้นทุนแพง เสนอเป็นตัวเลือกนะครับ มันอาจจะเป็นเทคนิคที่ไม่ดีที่สุด แต่ว่าผมว่ามันเป็นเทคนิคที่ประหยัดที่สุด ผมเน้นกินเน้นทำ มีความสุขในการเพาะเห็ด แล้วผมจะตากนี้ไว้1คืน ผมแช่จากถังนี่24 ชั่วโมง1คืน เลิกงานมาผมก็แช่ กลับมาอีก วันหนึ่งผมก็มาเอาน้ำออก แต่อันเนี้ยมันมีเครื่องผมปั่นก่อน ผมว่ามองว่าการปั่นก่อนนี่ไม่โอเคสำหรับผม เพราะว่ามันเป็นฝุ่นผงฟางมันแห้ง แล้วผมปั่นเสร็จแล้วผมก็มาแช่ ผมว่าผมแช่ก่อนแล้วผมว่าไปปั่นดีกว่า มันจะดีกว่า ทำให้ฟางมีความชื้น นิดหน่อย แล้วเราไปปั่น การฟุ้งกระจายของฝุ่นน่ะมันจะน้อยลง นี่ก็ เก็บปัญหามาจาก เกษตรกร YouTube เหมือนกัน หลายๆท่าน อาจจะไปขัดขวางองค์ความรู้ของท่าน ผมไม่มีเจตนานะครับ แต่ผมว่าการที่เอาฟางแห้งไปปั่นก่อน ผมมองว่าผมไม่โอเค 1ผมคัน 2ฝุ่นเข้าจมูกผม ผมทำงานไม่สนุก ผมคิดว่าเราควรจะเอามาแช่ก่อนไอ้ที่เป็นเส้นเป็นก้อนที่เมื่อกี้เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็มาคว่ำไว้1คืน คว่ำถังไว้แบบนี้นี่ อันนี้สูตรจากเมืองนอกคว่ำถังไว้เลยครับ แล้วก็ไปทำงานอีก1วัน ให้น้ำมันสะเด็ด พอน้ำมันสะเด็ดปอกออกเสร็จแล้วผมก็จะมีเครื่องปั่น ปั่นอีกทีหนึ่ง ปั่นให้มันเล็ก เวลาเราใส่ถุงมันจะง่าย เราไม่ต้องไปนั่งสับ มันจะมีนี่เริ่มทำเยอะขึ้นแล้ว มันจะมีเทคนิคทำน้อยๆทำเล็กๆทำ5ก้อน10ก้อนน่ะ เราก็ใช้ อีโต้สับเอา แต่ทีนี้ผมเริ่มทำเยอะแล้ว ผมไม่สามารถที่จะมานั่งสับได้แล้ว ผมก็เลยต้องใช้เครื่องปั่น ก็ เดี๋ยวเทคนิคทำลึกๆละเอียดละเอียดเรื่องการทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึง มันจะมีเรื่องการเข้าก้อนฟางด้วย เดี๋ยวจะแนะนำให้เพื่อนๆได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็ ไม่มีอะไรครับ ทำแล้วเจอปัญหา ดู YouTube แล้วต้องทำครับผม ทำแล้วมันจะเจอปัญหา ปัญหาของเราเองนี่แหละครับ เอาปัญหาของคนอื่นมาเรียนรู้ เพื่อที่จะค้นให้เจอปัญหาของเรา แล้ว เอาปัญหามาก้าวข้าม มันให้ได้ ผมว่าคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ครับผม สวัสดีครับ